สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง g a p s อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Humankind นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากผมแค่จะมาแนะนำวัฒนธรรม สอง อันที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวัฒนธรรมที่พิเศษที่สุดในเกม Humankind เลยนะครับ นั่นก็คือชาว Huns ในช่วงยุคคลาสสิกแล้วก็มองโกในช่วงยุคกลางนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายเฉยๆนะว่าเวลาเราเลือก Hun เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรที่ทำให้มันค่อนข้างพิเศษกว่าวัฒนธรรมอื่นนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมาพูดด้วยนะว่ายูนิต Hun มันเป็นยังไง เมื่อไหร่เราควรจะเลือก Hun แล้วสมมุติถ้าเราเล่นเป็นวัฒนธรรมอื่นแล้วเราเจอ Hun เนี่ยเราใช้ยูนิตอะไรมาเคาน์เตอร์หรือว่ามาตอบโต้ชาว Hun ดีนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ Hun นะเป็นวัฒนธรรมในช่วงยุคที่ สอง หรือว่ายุค classical นะครับ Hun เนี่ยเป็นวัฒนธรรมประเภท militarist ก็คือเป็นประเภททางทหารนะก็ความสามารถของวัฒนธรรมทางทหารก็คือจะได้ war support เพิ่มขึ้นบวก สามสิบ เมื่อเทียบกับชนชาติอื่นนะครับ ก็สมมติถ้าผมไปดูอย่างชนชาตินี้ ก็ได้
You look different.
นะ
Haircut?
ก็จะเห็นว่าโดยปกติแล้วอ่ะทุกๆชนชาติจะอยู่ที่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ถ้าเขาไม่มีข้อบาดหมางอะไร ไม่มีข้อเรียกร้องอะไรค้างคาอยู่นะ แต่พอถ้าเป็นวัฒนธรรมประเภท militarist เป็นประเภททางทหารเนี่ย มันก็จะได้โบนัส from affinity สามสิบ คะแนนขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเราปล่อยไว้เรื่อยๆอ่ะมันก็จะบวก สอง ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เป็นเวลา สิบห้า ตา พอครบ สิบห้า ตา เราก็จะมี war support แปดสิบ คะแนน แล้วอีกฝั่งจะมีแค่ ห้าสิบ นะ ก็จะเป็นเรื่องได้เปรียบนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามหรือว่าการทำตั้งรับได้ทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเรามี war support มากกว่า เวลาสงครามจบเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเรียกร้องสิ่งต่างๆ ได้มากกว่านะครับ หรือถ้าเราเป็นฝ่ายรับเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเสียเมืองหรือเสียทรัพยากรได้น้อยกว่าอีกฝั่งนะครับ ถ้าสงครามมันจบเร็วนะ โอเค ทีนี้เนี่ย อีกความสามารถหนึ่งของ Militarist ที่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ก็คือ Iron Reserve นะครับ เวลาเรากดใช้ปุ๊บอ่ะ มันจะสร้างยูนิตขึ้นมานะ เป็นยูนิตเอ่อ Home Guard นะครับ เป็นยูนิตที่ปกป้องเมืองอ่ะ ซึ่งมันจะอยู่ในผังเทคโนโลยี เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เอ่อ เนี่ยครับ ยูนิตเนี่ย Home Guard นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรนะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยี Fortification ก็จะได้ยูนิตนี้มาขึ้นมานะ ถ้าเป็นไหนดูซิ นี่นะครับ Feudalism เนี่ยก็จะได้อันนี้มานะครับ เป็นยูนิตอัปเกรดเวอร์ชันก็โหดขึ้นตามเทคโนโลยีที่เรา research ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็แค่สร้างยูนิตมาเฉยๆ จากในเมืองของเรานะ โดยใช้ประชาเอ่อโดยใช้ประชากรของเรานะ ไว้สำหรับป้องกันเมืองหรืออาจจะไว้สำหรับบุกเพื่อนบ้านก็ได้ สมมุติถ้าเรามีประชากรเอ่อในเมืองมากเพียงพอเนี่ย เราก็ประกาศสงครามแล้วก็กดความสามารถเนี้ยตึ้งแล้วก็เอายูนิตของเราอยู่ดีเพิ่งเกิดมาเนี่ยไปบุกอีกฝั่งนะครับ ผมก็จะไม่ได้มาเจาะลึกความสามารถของวัฒนธรรม militarist ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเจาะความสามารถหลักๆของชาว Hun เลยแล้วกันนะครับ โอเค ชาว Hun เนี่ยมีโบนัส Trait Culture ของตัวเองก็คือ Formidable Steeds นะครับ ซึ่งจะทำให้ยูนิตม้าเนี่ยเพิ่ม damage ให้ไปอีกบวกสองนะ ก็ เช่นตอนเนี้ย unit ม้าของผมอันนี้นะครับ unit Hunnic Horse อันเนี้ยครับก็ damage ยี่สิบสอง นะ คือเดิมอ่ะมัน ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เป็นค่าปกติบวก สอง เข้าไปก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสอง นะ ด้วยโบนัสของชาว Huns เขตพิเศษของชาว Huns เนี่ยครับ เขตออดูเป็นเขตที่พิเศษมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เขตปกติทั่วไปนะครับ มันก็คือ outpost เนี่ยแหละ outpost ก็คือเวลาเราส่ง unit ของเราอ่ะไปจองไปจับจองในพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปสร้าง outpost จับจองมันใช่ไหมครับ โดย outpost เนี่ยเราจะต้องยังไม่ผูกเข้ากับเมืองนะ ถ้าเราผูกเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็น administrative center นะครับ มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองของเรา outpost อ่ะมันมีหน้าที่แค่จับจองพื้นที่ที่ไม่มีคนเป็นเจ้าของแค่นั้นนะ ทีนี้ outpost เนี่ยพิเศษยังไง outpost เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประชากร สี่ คนกับค่า influence เจ็ดสิบ หน่วยนะครับในการเรียก Hunnic Horse ขึ้นมา สี่ คนนะสำคัญมากเลยนะครับ อันนี้เป็นความสามารถที่พิเศษมากเลยนะของทั้ง Huns และมองโกนะครับ คือสามารถที่จะเสก unit ขึ้นมาจากประชากรและค่า influence โดยไม่ต้องใช้ industry เลย ไม่ต้องใช้เฟืองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป Huns เมื่อไหร่ บอกเลยว่าเราจะมีกองกำลังทหารมหาศาลทันที ถ้าเราดองค่า influence ไว้เยอะๆ แล้วเราตั้งทำเล outpost ดีๆนะครับ ตั้งทำเล outpost ที่จะได้อาหารเยอะๆ ในช่วงยุคแรกนะ พอยุคคลาสสิกเมื่อไหร่ พยายามปั้น outpost ให้มีประชากร สี่ คนขึ้นไป กดปุ่มนี้ปุ๊บ unit ฟรีมาเลยครับ พร้อมบุกศัตรูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ เช่นตรงนี้นะครับ outpost ผมกักยิดอันเนี้ย ผมก็มีประชากร ห้า คนและเกินมา หนึ่ง คนใช่ปะผมมี influence มากเพียงพอ ผมก็กดได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ unit เพิ่มมาเลยนะครับ ไม่เสีย production อะไรทั้งนั้นเลยนะ นี่คือความโกงของ Huns นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเล่นกับ เอ ไอ อ่ะ เราเห็น unit Huns มันมาเป็นฝูงเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ production เลยอ่ะ มันสามารถที่จะสร้าง unit ได้ทันทีภายในตาแรกที่เราเปลี่ยนวัฒนธรรมเลยนะครับ ถ้าเราวางแผนดีๆนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานการใช้ความสามารถของ Huns นะ ความสามารถของออดูนะครับผมอีกข้อจำกัดหนึ่งผมขอเรียกว่าข้อจำกัดแล้วกันนะ ของการเล่น Huns และมองโกก็คือเราไม่สามารถที่จะผูก outpost เข้ากับเมืองได้นะเห็นไหมครับ สมมติถ้าผมกดที่เมืองฮาราปาเนี่ยที่เป็นเมืองตั้งต้นของผมแล้วก็เป็นเมืองเดียวที่ผมมีตอนนี้นะ โดยปกติแล้วผมสามารถที่จะกด attach ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าผมมี influence เพียงพอ แต่ถ้าทุกคนมาดูที่หน้าจอเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเขียนว่า this action is prohibited ก็คือเราไม่สามารถทำ action นี้ได้ เนื่องจากชาว Huns และมองโกเนี่ยในเกมถือเป็นวัฒนธรรมประเภทชนเผ่านะเป็นเรียกว่าอะไรเดียเป็นประเภท horde อะครับชนเผ่าเร่ร่อน เพราะฉะนั้นอ่ะพวกเขาไม่สามารถที่จะผูก outpost เข้ากับเมืองได้ แปลว่าในยุคนี้เนี่ยในยุคที่ไม่ว่าผู้เล่นคนนั้นเล่นจะเล่นเป็น Huns หรือเป็นเป็นมองโกก็ตาม เขาไม่มีความสามารถในการพัฒนาบ้านเมืองได้เลย เขาก็จะติดแงกอยู่กับจำนวนเมืองที่พวกเขามีในยุคก่อนหน้าตลอดทั้งยุคเลย แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราคิดจะเลือก Huns หรือมองโกเนี่ยเราควรจะต้องยึดเมืองอื่นให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดเนี่ยเราสร้าง unit ขึ้นมาแล้วเรา คิดว่าเดี๋ยวถึงแม้ว่าจะสร้างมาตั้งรับผมว่าก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์มากเท่าไหร่นะ ถ้าเล่น Huns กับมองโกมันต้องเกมบุกนะครับ แปลว่าในยุคนั้นเราไม่สามารถที่จะเพิ่มค่าวิทย์หรือค่า production หรือผูกเมืองเพิ่มค่าเงิน หรือเพิ่มประชากรได้เก่งเท่ากับวัฒนธรรมอื่นในยุคเดียวกันนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดของ Huns เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เล่นเกมบุก ไม่ไปแย่งทรัพยากรคนอื่นมา แน่นอนว่าเราจะตามหลังชนชาติอื่นอย่างแน่นอนนะครับผมจบไปแล้วกับเขตพิเศษของตัว Huns นะครับ เขตออดู มองโกก็มีเขตพิเศษของตัวเองเหมือนกันนะ ซึ่งความสามารถเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างของมองโกเดี๋ยวผมค่อยไปตัว save อีกตัวที่ผมเล่นเป็นมองโกแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวผมขอมาพูดเกี่ยวกับยูนิตพิเศษของ Huns ก่อนแล้วกัน ก็คือยูนิต Hunnic Horse นะครับ เป็นยูนิตประเภท Nomad นะ ยูนิตประเภท Nomad เนี่ย ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงตัวยูนิตเริ่มต้นที่เราเล่นในยุคแรกครับ ยุค Neolithic นะครับ ยูนิตเนี่ยจะสามารถที่จะได้อาหารถ้าเราไปฆ่ากวางใช่ป่ะหรือฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับ Hunnic Horse ก็เหมือนกันทุกครั้งที่เราสามารถที่จะฆ่ายูนิตศัตรูได้รบชนะ หรือเราสามารถไปปล้นสะดมเขตอื่นได้เนี่ยกองทัพนั้นน่ะก็จะได้อาหารขึ้นมา แล้วพออาหารครบตามที่กำหนดเมื่อไหร่ มันก็จะได้ยูนิต Hunnic Horse เพิ่มเข้ามา หนึ่ง คนนะครับ เวลาเราส่งยูนิตไปรบเนี่ยพยายามจัดให้มันมีพื้นที่เหลือ หนึ่ง พื้นที่อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเมื่อกี้นะผมจัดกองทัพให้เป็นยูนิตสี่คนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะไม่มีช่องให้เราขยายอาหารขยายยูนิตเพิ่มนะ ผมจะต้องเอ่ออย่างน้อยมีช่องเหลือ หนึ่ง ช่องนะครับ ถ้ากองทัพเราใส่ยูนิตได้แค่ สี่ คนน่ะก็จัดทัพให้มีแค่ สาม คนพอนะ เราจะได้มีช่องให้ขยายยูนิตเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของตัว Hun นะครับ แค่ดูแล้วมันโหดมากเลยนะ แต่จริงๆข้อเสียเปรียบอันนึงของ Hun ก็คือ พอมันยูนิตม้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบุกข้ามกำแพงได้นะครับ คือถ้าเล่นกับ เอ ไอ อ่ะมักจะไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอก เพราะว่าตัว เอ ไอ เองมักจะส่งเวลาเราตีเมืองเนี่ยเขามักจะส่งยูนิตเฝ้าเมืองออกมานอกเมืองเพื่อกำจัด Hunnic Horse ของเรานะ เราก็สามารถที่จะสวนกลับแล้วก็ฆ่ายูนิตทุกคนในเมืองได้ แต่ถ้าไปเล่นกับผู้เล่นที่เป็นคนเนี่ยเขาก็จะไม่เอายูนิตออกมาจากเมืองนะเขาก็จะซ่อนอยู่ในเมืองแล้วก็ยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดนะครับ เพื่อที่จะส่งกำลังเสริมมาต่อกรกับยูนิตของเรานะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราควรจะผสมยูนิตอย่างพวกยูนิตเอ่อยูนิต warrior หรือยูนิตหอกเข้าไปด้วยนะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็พยายามสร้างตัว siege unit หรือว่ายูนิตบุกกำแพงนะครับ เพื่อทำลายกำแพงเข้าไปให้ได้ก่อน ถ้าทำลายกำแพงได้ช่องนึงปุ๊บ เราก็สามารถที่จะส่งตัวยูนิต Hunnic Horse เนี่ยบุกเข้าไปในเมืองแล้วก็ฆ่ายูนิตข้างในได้นะครับ แต่เล่นกับ เอ ไอ เท่าที่ผ่านมานะผมไม่เคยเจอปัญหานี้เลย เพราะว่า เอ ไอ มันส่งยูนิตออกมาข้างนอกตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปลองดูแล้วกันนะ แต่สำหรับผมว่าไม่เคยเป็นปัญหาเลย แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของตัวยูนิต Hunnic Horse นะครับ ก็คือเขามีความสามารถ multi move นะครับ multi move ก็คือแปลว่าเขาสามารถที่จะเดิน คือทำอะไรก็ได้ จะเดินจะโจมตีก็ได้ในตานั้น จนกว่า movement point ของเขาจะหมดนะครับ คือยูนิตทั่วไปเนี่ยปกติแล้วอะเวลาโจมตีปุ๊บเนี่ยยูนิตนั้นมันก็จะใช้ movement point ของตัวเองหมดเลยใช่ไหมครับ สมมติเอ่อ warrior คนนี้ก็ได้ warrior คนเนี้ยมีสี่ movement ใช่ไหมครับสมมติถ้าผมเดินไปโจมตีปุ๊บอะต่อให้ศัตรูมันอยู่แค่ข้างหน้าเนี่ยแค่โจมตีเนี่ยมันก็จะใช้ทั้งหมดสี่ movement หมดเกลี้ยงเลยนะแต่ถ้าเป็น Hunnic Horse เนี่ย เขามีความสามารถ multi move ก็คือเดินได้ หก ช่องใช่ไหมครับ เขาสามารถเดินไป สาม ช่อง ยิงครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็เดินหนีออกมาอีก สอง ช่องได้ ถือว่าเป็นความเรียกว่าอะไรดี เป็นความสามารถที่โคตรจะ โอ พี เลย โคตรจะโหด โคตรจะโกงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปยิง แล้วก็ถอยออกมา ในตาต่อไปศัตรูก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาประชิดตัว Hunnic Horse ได้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วมากเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะว่าความโหดของมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอข้ามไปในตัว save อันต่อไปก่อนละกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับตัว Hunnic Horse อ่ะครับผมเราก็มาอยู่ในช่วงยุคกลางยุคที่ สาม แล้วนะครับ กับมองโกนะครับ มองโกเนี่ยมันก็ถือเป็นวัฒนธรรมประเภทเดียวกับ Huns นะ ก็คือเป็นประเภทที่เรียกว่า Horde นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเขาเป็นวัฒนธรรมประเภท militarist ก็คือเหมือนกับ Huns เลยเป็นทางทหารนะ มีเขตที่เหมือนออดูเลยเขาเรียกว่าออด้าแต่ผมไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ ความสามารถเหมือนเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่สามารถผูกกับเมืองได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้าง unit พิเศษของเขานะครับ ชื่อว่ามองโก Horde นะ กองทัพมองโกนั่นเอง กองทัพมองโกเนี่ยเหมือนตัว Huns ทุกประการนะ แค่ damage เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเก้า นะครับ ระยะการโจมตี หนึ่ง ช่องนะ มีระยะการเคลื่อนที่ หก เป็น nomad ก็คือสามารถที่จะฆ่า unit หรือปล้นสะดมและได้อาหารนะครับ พออาหารครบก็ได้มองโก Horde เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ก็คือ multi move นะครับ ก็คือสามารถที่จะเดินแล้วก็ยิงธนู แล้วก็ใช้ movement ให้หมดเกลี้ยงได้เลยนะครับ สลับกันไปมาได้นะ โอเค ถ้าผมมาดูที่เขตของผมอันนี้นะ ออะไรวะอะไรออด้านะ ก็จะใช้ประชากร สี่ คนเหมือนกัน ผมไม่มั่นใจว่าค่า หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งที่ผมกดใช้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆนะครับ นี่นะแล้วผมก็กดได้เลยนะครับ ก็ได้ unit เพิ่มมา สี่ คน ข้อจำกัดเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เป็น unit ม้าบุกกำแพงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นกับคนที่ตั้งรับดีๆเนี่ย เราก็ควรจะผสมกองทัพของเราด้วย unit ประเภทอื่นด้วยนะครับ ความสามารถของตัวมองโกเนี่ยก็คือเขาจะได้ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราปล้นสะดมนะครับ ข้อพิเศษของการเลือก Huns และไปมองโกเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกไว้แล้วกันนะครับ ก็คือความสามารถของ Huns ที่ damage ตัว unit ม้าเพิ่มขึ้นบวกสองเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้ unit มองโกของผมเนี่ยครับมองโก Horde ของผมอะ damage เพิ่มขึ้นไปอีกบวกสองเลยนะครับผมก็เป็นนั่นแหละครับ สามสิบ ใช่ไหมบวกอีกสอง สามสิบสองนะ แล้วผมก็มีเลือก civic อะไรพวกนี้ด้วยนะ จุดอ่อนของกองม้ามองโกคืออะไร จุดอ่อนของทหารม้ามองโกคือแม่น้ำนะครับ อย่างแรกเลยแม่น้ำอ่าสมมติสมมติเลยนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วสมมติศัตรูของ เอ ไอ อ่ะไปตั้งรับบริเวณอีกฟากของแม่น้ำตรงนี้เนี่ย เวลาผมจะเข้าไปตีเขาอีกด้านของแม่น้ำเนี่ย กว่าผมจะข้ามแม่น้ำได้อ่ะ คือถ้าจำได้นะครับเกม Humankind นะ เวลาเราข้ามแม่น้ำอ่ะ เราจะใช้ movement หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับ แปลว่าสมมติถ้าผมจะเอา unit มองโกผมอะข้ามไปตีศัตรูอีกฝั่งเนี่ย ผมจะต้องข้ามแม่น้ำใช่ปะพอผมข้ามแม่น้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการทำลายโบนัสพิเศษของไอตัว multi move ไปเลยนะ แทนที่ปกติแล้วเขาสามารถที่จะเดินมาแล้วก็ยิงแล้วก็เดินหนีออก กลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องเดินมาติดแม่น้ำแล้วเขาก็ทำอะไรต่อไปได้นะครับเขาก็ต้องรอตาต่อไปเพื่อที่จะข้ามมาอีกฝั่งและยิง แล้วปัญหาก็คือเขาก็ไม่สามารถถอยทัพได้เหมือนกันนะ สมมติเขาเสียเปรียบแล้วเขาอยากจะถอย เขาก็จะต้องเสีย movement ทั้งหมดเลยในการเดินมาบนช่องแม่น้ำเพื่อที่จะถอย อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะเคาน์เตอร์โจมตีกลับได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสมรภูมินั้นสำคัญมากเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเราเล่นเป็น Huns หรือมองโกก็พยายามอย่าไปสู้ข้ามฝั่งแม่น้ำนะ พยายามหาที่ราบนะครับ ตามประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ราบอย่างเงี้ยคือสวรรค์ของมองโกนะครับ คือเขาสามารถที่จะเดินเล่นไปทั่วได้เลยนะ จะเดินเข้ามาตี เดินเข้ามายิงแล้วก็ถอย เดินเข้ามายิงแล้วก็ถอยนะครับ ถ้าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่แบบมองโกชอบ มองโกกับ Huns นี่ชอบมากเลยนะ ไม่มีแม่น้ำเลย เดินได้อิสระนะครับ โอเค อันนี้นะครับผมก็จะโชว์ให้ดูนะ เราก็สามารถที่จะเอากองทัพม้ามองโกเนี่ยตีเมืองได้เช่นเดียวกันนะ ในกรณีนี้นะครับเมืองมันไม่ได้ใหญ่มากนะ พอเมืองมันไม่ใหญ่เนี่ย ต่อให้ unit ซ่อนยังไง เราก็สามารถที่จะเอาทหาร unit มองโกเนี่ยอ้อมเข้าไปโจมตีได้นะ อย่าลืมว่าทหารมองโกอ่ะมันมีระยะโจมตีแค่หนึ่งช่องนะครับ ถ้ามันถ้าเขาสามารถที่จะเอา unit ไปซ่อนลึกๆได้ เราก็ยิงไม่ถึงนะ เนื่องจากเราข้ามกำแพงไม่ได้นะครับ โอเค ความโหดของ unit มองโกเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ ก็คือเขาสามารถที่จะเดินตีใช่ไหมครับ damage เท่าไหร่วะ damage สามสิบสองนะ ซึ่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ตีใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เดินกลับได้นะอย่างเงี้ยนี่คือความโหดของมันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมเราควรจะล้อม unit ของเรารอบๆไว้อย่างนี้ก่อนนะ เราจะได้โบนัสพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับ ผมได้โบนัสเอ่อบวกสามนะ เนื่องจากมี unit เอ่อ unit ฝ่ายของผมอะล้อมรอบ unit ตัวเนี้ยสามคนนะครับ เห็นไหมก็จะได้ unit เอ่อก็จะได้ damage เพิ่มนะครับ นี่ผมพอผมยิงปุ๊บผมก็ถอยกลับตามนี้เลยนะฮะ ก็จะเห็นถึงความเรียกว่าอะไรความน่ารำคาญออกมาเลยนะ แล้วอีกฝั่งก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ เราก็แทบไม่เสีย damage ด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับความโหดของมันนะประมาณนี้ ทีนี้เราพูดถึงความโหดของมองโกกับ Huns แล้วใช่ไหมครับ เรามาพูดกันต่อดีกว่าว่าเมื่อไหร่เราควรจะเลือกมองโกหรือ Huns นะ แล้วเมื่อไหร่เราควรจะเล่นกลยุทธ์แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราจะไป Huns เนี่ยแนะนำว่าให้เรารีบเลือกให้ได้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ กำแพงคือศัตรูตัวฉกรรจ์ของทั้งสองวัฒนธรรมนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์จาก unit ของ Huns และมองโกมากที่สุดเนี่ย เราจะต้องรีบไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เก็บดาวในยุคก่อนหน้าให้ได้เร็วที่สุดนะ แล้วก็เลือก Huns หรือมองโกทันทีเลยนะ ใช้จังหวะที่เรามี unit อันนี้แหละ บุกเพื่อนบ้านที่ยังไม่สร้างกำแพงนะครับผม แล้วถ้าถามว่าวัฒนธรรมไหนเนี่ยเหมาะกับการที่จะเรียกว่าอะไรดีอะเป็นวัฒนธรรมก่อนหน้าตัว Huns และมองโก ก็ต้องบอกเลยว่าควรจะเป็นวัฒนธรรมที่ช่วยเรื่องค่าวัฒนธรรม หรือว่าค่าอาหารนะครับ วัฒนธรรมสำคัญกว่านะ เพราะว่าเขาต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบ influence ด้วยกันนะ ในการที่จะซื้อตัว unit Huns นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเฟืองหรือ production ค่อนข้างสำคัญน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นในยุคหนึ่งเนี่ย สมมติถ้าเราจะเล่น Huns ยุคสองนะ สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะ ผมคิดว่า All Max เนี่ยค่อนข้างเหมาะที่สุดเลยนะสำหรับการเล่นเกมไป Huns นะครับ เพราะว่าเขาเป็น วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับไอตัว influence อยู่แล้วนะและเขตพิเศษเพิ่ม influence นะครับแล้วก็เพิ่มอาหารด้วยแต่เพิ่มอาหารนี้ก็คือจะเพิ่มเฉพาะในเมืองนะไม่ได้มีผลกับ outpost นะครับแต่ก็ยังไงซะมันก็เพิ่ม influence นะมันจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างตัวเอ่อฮัน unit ฮันหรือว่า unit มองโกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะอีกอันที่ผมแนะนำก็คือฮาราปันนะครับฮาราปันเนี่ยเป็นเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะและความสามารถของเขาก็คือช่องที่ผลิตอาหารได้เนี่ยจะเพิ่มอาหารเพิ่มเข้าไปอีกบวกหนึ่งช่องที่มีแม่น้ำก็จะเพิ่มอาหารให้บวกหนึ่งเข้าไปนะมันจะทำให้ outpost ของเราเวลาเราสร้างในยุคหนึ่งเนี่ยมีประชากรมากกว่าปกตินะครับและพอในยุคสองอ่ะเราก็จะมีจำนวนเราก็จะมี outpost ที่มีประชากรสี่คนหรือมากกว่าสี่คนได้พร้อมที่จะปั๊มตัว unit ฮันออกมาได้พอดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมคิดว่า combo ได้ดีนะส่วนตัวมองโกเนี่ยจะเอาวัฒนธรรมอันที่สองเป็นอะไรอันนี้แล้วแต่เลยนะครับถ้ามาฮันแล้วจะไปมองโกก็ได้นะไม่ผิดแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไปฮันแล้วอะแล้วสมมติเรายังจะไปมองโกอีกอะเราจะไม่ได้สร้างเมืองหรือพัฒนาเมืองอะไรเลยเป็นระยะเป็นระยะเวลาถึงสองยุคด้วยกันนะครับคือสองยุคนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะยึดทั้งทวีปได้นะรับประกันได้เลยว่าเราอาจจะเป็น วัฒนธรรมที่ตามคนอื่นในแง่เทคโนโลยีได้เลยนะครับเพราะว่าคนอื่นเขามีเวลาในการพัฒนาบ้านเมืองตัวเองนะแล้วยุคคลาสสิกกับยุคกลางเนี่ยก็เป็นยุคที่ค่อนข้างมีเขตพิเศษหลากหลายที่น่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจกว่าออดูนะครับที่ออดูมันไม่ได้ให้ทรัพยากรอะไรเลยนะมันแค่ทำหน้าที่ปั๊ม unit ขึ้นมานะก็ระวังให้ดีนะถ้าสมมติจะเลือกสองอันติดแบบที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ ขอให้มั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะยึดทั้งทวีปได้นะอย่างตอนนี้ผมสามารถที่จะยึดได้เกินครึ่งทวีปเลยนะครับอันนี้ก็ เอ ไอ สีเขียวนี้ก็จะเป็นเมืองครึ่งของผมนะส่วนที่เหลือนี่คือผมกำจัดไปหมดเลยครับสามผู้เล่นอันนี้ผมมั่นใจแน่นอนว่าผมจะนำผู้เล่นคนอื่นแน่นอนนะในกรณีนี้ทีนี้เนี่ยเข้ามาสู่หัวข้ออีกอันหนึ่งนะที่ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับก็คือสมมุติถ้าเราเล่นเป็นวัฒนธรรมอื่นเนี่ยแล้วเราเจอฮันและมองโกเราจะทำยังไงนะเพราะว่าหลักๆน่าจะเป็นการเจอฮันนี่แหละเพราะว่าในระดับความยากสูงๆอ่ะตัว เอ ไอ มันชอบที่จะมาทำลายผู้เล่นมนุษย์มากเลยนะครับตัวผู้เล่นเองอ่ะมีทรัพยากรที่น้อยกว่าตัว เอ ไอ นะและ เอ ไอ ก็จะมองว่าเราเป็นผู้เล่นที่อ่อนแอมันก็จะส่งทหารมาบุกเรานะครับถ้าจะเคาน์เตอร์เลยเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องสร้างตัว spearman นะอย่างแรกเลย unit ต่อต้านพลม้า spearman เนี่ย damage สิบแปดก็จริงแต่ว่าความสามารถของเขา anti cavalry เนี่ยมันจะทำให้เขามีได้รับ damage เพิ่มขึ้นบวกห้าเวลาเขาต่อสู้กับ unit ม้านะครับก็ unit unit horse เนี่ย damage จะประมาณอยู่ที่ยี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ายี่สิบสองนะ spearman เนี่ยเป็น unit เบื้องต้นเลยที่เราควรจะมีแล้วก็มีเก็บไว้นะเพราะว่า อย่าไปคือนักธนูบอกเลยว่าไม่มีผลกับตัว ตัวทหารม้าฮันเลยนะครับยิ่งเฉพาะในที่ราบนะเพราะว่าทหารม้าสามารถบุกเข้ามาทะลวงแนวรับของเราได้แล้วก็ฆ่า unit พลธนูของเราอย่างง่ายดายเลยนะ ทีนี้ในวัฒนธรรมที่จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรียกว่าสามารถที่จะเคาน์เตอร์หรือว่าเอา ตัว unit Hun ได้อย่างสบายๆเลยนะก็มีอยู่ สาม อันแล้วกันนะที่ผมคิดว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ สมมติถ้าเราเป็นเกมตามแบบตามมากๆเลยอะบาบิลอนก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีในการป้องกัน Hun นะครับ ก็ในระดับความยาก Humankind แน่นอนว่า เอ ไอ ผู้เล่นอื่นนะได้ไปยุค สอง ก่อนเราแน่นอนนะ สมมติว่าเรายังอยู่ในยุคแรกเนี่ย การเลือกบาบิลอนก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ เพราะว่า unit ของเขาเนี่ยซาบูซาคอสซีเนี่ยเป็น unit พลหอกเหมือนกันนะครับ damage ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น damage ของเขาเนี่ย damage ของ unit ตัวเนี้ยมันเท่ากับตัว unit ของ Hun เลยนะ พอมี anti cavalry เข้าไปก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้โบนัสพิเศษนะ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ Guardian อันเนี้ย ซึ่ง unit เนี้ยจะได้ damage มากยิ่งขึ้น ถ้าเขาตั้งรับอยู่ในเขตนะครับ แปลว่าเป็น unit ที่สามารถที่จะตั้งรับเมืองได้ดี ตั้งรับแล้วก็ต่อสู้กับศัตรูในเมืองได้ดีเลยนะ อีกอันที่ผมคิดว่าโหดเลยก็คือกรีซนะครับกรีซมี unit ก็คือ Hoplite นะ จะสังเกตว่า unit ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็น unit anti cavalry หมดเลยนะครับ Hoplite เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าอะไรเดียเป็นเหมือนกับเต่า เต่าไหมโอ้โหผมขอเรียกว่าเต่าแล้วกันนะ damage มา ยี่สิบเจ็ด เป็น anti cavalry เหมือนกัน แล้วก็มีโบนัสพิเศษชื่อว่า Phalanx นะครับ Phalanx เนี่ยก็คือจะทำให้ unit เนี้ยได้โบนัส damage เพิ่มขึ้น ถ้ามี unit Hoplite เหมือนกันเนี่ยอยู่ข้างๆนะ ก็มากสุดก็ลายล้อม ห้า ช่อง ก็ได้โบนัสเข้าไปอีกบวก ห้า damage ก็ถือว่าเป็นตัว unit ที่ counter Hun ได้ดีอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ส่วนอีกชนชาติหนึ่งก็คือเปอร์เซีย ไม่ใช่เปอร์เซียนะ เรียกว่าอะไรนะอาร์คิมิดนะครับ เขาจะมี unit ที่ชื่อว่า Immortal นะครับ unit Immortal เนี่ย damage ยี่สิบแปด มากกว่า Hoplite อีก แล้วก็คือมันเป็น unit ที่ damage โหดมากเลยนะที่เทียบกับ Spearman แค่ damage สิบแปด นะครับ เขาจะได้โบนัสพิเศษก็คือนอกจากจะเป็นพลหอกแล้วอะก็คือ Bastion นะครับ ก็คือเขาจะแข็งแกร่งขึ้นถ้าต่อสู้อยู่ในเนินเขานะครับ อยู่ในที่ที่สูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะ damage เพิ่มมาบวก สาม เลยนะครับผมก็ถ้าตั้งรับดีๆเนี่ยเราก็จะได้ damage เท่าไหร่ ยี่สิบแปด บวก ห้า สามสิบสาม ใช่ปะบวกอีก สาม ก็เป็น สามสิบหก นะครับรับประกันว่าสามารถที่จะเอาตัว unit Hun ได้อย่างแน่นอนนะ damage สามสิบหก เนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะเอาตัว unit มองโกได้เลยนะ ถ้าพยายาม stack ตัวโบนัสเยอะๆดีๆนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกในการป้องกันตัวเองจาก Hun นะเปอร์เซียก็เป็นอีก unit ที่ใช้ได้เลย ทีนี้ถ้าถามว่า เอ้ย ผมไม่ได้เลือกวัฒนธรรมอะไรตามที่เมื่อกี้คุณ GAPstract ได้พูดมาเลยนี่จะทำยังไงดีนะครับ บอกเลยว่าทำใจนะครับ บอกเลยว่าเราจะมีชีวิตที่ยากมากถ้าเรามีเพื่อนบ้านเป็น Hun นะ บอกเลยว่ายังไงเกมนั้นจะเป็นเกมที่ยากทันทีนะครับ สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดก็คือตั้งกำแพงนะครับ หาพันธมิตร แล้วก็พยายามชักชวนให้พันธมิตรเข้ามาทำสงครามกับเรานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่ว่าเป็นไปได้นะ ผมว่าในเกม Humankind เนี่ยพันธมิตรนะค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับเรานะ ถ้าเราเล่นเกมถูกนะครับ เล่นเกมตามถูกไพ่นะ ค้าขายกับเพื่อน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะ พยายามไปอ่านบุคลิกของแต่ละ เอ ไอ นะครับ ว่าคนไหนที่มีความแบบนิสัยที่อยากเป็นมิตรกับเราอะไรอย่างนี้นะครับผม เขาก็สามารถที่จะมีแนวโน้มที่จะมาปกป้องเราได้นะ เอาจริงผมก็ยังไม่เคยเจอนะ แต่ผมคิดว่า เอ ไอ เกมเนี้ยถ้าเป็นมิตรก็เป็นมิตรจริงๆนะ ถ้าดุก็แบบบุกแหลกจริงๆนะครับ ก็หาเพื่อนไว้ก็ดีนะ อีกอันก็คือสร้างกำแพงนะครับผม สร้างกำแพงมาช่วยให้ unit ของเราอะเวลาซ่อนอยู่ในกำแพงได้รับ damage น้อยลงนะ อย่างน้อยก็ช่วยให้ตัว unit ยูนิต Hun เนี่ยมันเข้ามาบุกเมืองเราช้าลงนะครับ แล้วก็พยายามสังเกตให้ดีนะว่าชนชาติไหนเป็นชนชาติไหนเลือก Hun นะครับ ถ้าเขาเป็นเพื่อนบ้านเราแล้วเลือก Hun รับประกันเลยนะครับว่าเขาบุกเราแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเตรียม unit ให้ดีเลยนะพลฮอสำคัญมากนะครับ สร้างกำแพงพลฮอ research ตัว Organized Warfare ไว้นะครับ อย่าลืมนะมันสำคัญมากเลยนะครับนะไอ้นี่อยู่ไหนวะ Organized Warfare นะ ถ้าสมมติเราเล่นระดับความยากสูงๆเนี่ยบางที เอ ไอ มันไปยุคสองแล้ว เราอาจจะยังแบบ research เทคโนโลยีต้นๆพวกนี้อยู่เลยนะครับ ก็ระวังให้ดีอันนี้ก็คือ fortification นะ ก็อย่าลืมว่าไอ้ home guard เนี่ยก็คือเป็น unit ปกป้องเมืองเราอ่ะมันก็จะได้มันก็จะได้มี damage มากขึ้นนะ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่อัพ fortification เนี่ย unit ป้องกันเมืองเราจะมี damage น้อยมากอ่ะ อย่างน้อยอัพเลเวลแรกเนี่ย damage เขา ยี่สิบ เขาก็สามารถที่จะพอป้องกันจากพลจาก unit ของ Hun ได้ระดับหนึ่งนะครับผม โอเค ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่มาอธิบายนิดหน่อยนะว่าเนื่องจากมันเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างแปลกนะสองตัวนี้นะครับยังไงก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆก็ไว้เจอในวิดีโออันต่อไปแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ